สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู แปลงผักรอบบ้าน นะครับที่ผมเพิ่ง ชำ เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับเป็นผักกาดแล้วก็ หอมนะครับหอมแดง แปลงที่ปลูกนี้จะเป็น ปุ๋ยหมักนะครับที่ นำเศษ หญ้า เศษวัชพืชทั้งหลายนะครับแล้วก็ นะครับที่แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับมากองกองกองไว้รดน้ำให้เขาย่อยสลาย จนกลายเป็นดินแบบนี้ นะครับ พอได้เป็นดินแบบนี้ก็นำมาปลูก ผมก็นำมาปลูกผัก นะครับเพราะว่าดินดินมันแข็ง ไม่สามารถที่จะขุดได้ต้องทำแบบนี้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยด้วยนะครับมันจะมี ธาตุอาหารอยู่ในตัว เป็นปุ๋ยในตัวนะครับ ต้นเขายังเล็กนะครับ ต้นเขายังเล็ก นะครับเป็นผักกาดขาว หอมแดงจะมองไม่เห็น เห็นแค่จุกอยู่หน่อยๆนี่ครับ นี่คือหอมแดง นี่ฮะจุกเขา ก็มารอลุ้นกันต่อไปว่า จะได้กินไหมปลูกผักหน้าแล้ง นะครับปลูกผักหน้าแล้ง ปลูกยากปลูกยากครับพี่น้องครับ และผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเมื่อ วันเวลาผ่านไป นะครับ จะได้กินไหมหรือว่ายังไงต่อนะครับรอดู ผมจะอัปเดตให้ดู ในโอกาสถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ